สองพวงเอาสุดๆคนกินเลยพ่อ
พ่อ พ่อ
เอากล้วยดิ
พ่อ
พวงละ10เหรอคะ เอา20 บาทค่ะ
เอาเทียแนวคนกินน้ำมา ไม่แม่นหมดเลย
เฮ้ยแบบใดมันก็กินได้เบิดละ
แม่ค่ะอันนี้แห้งลิงเหรอคะ
ให้ต้นหอมไม่ละ
แห้งลิง พ่อครับพ่อครับหนูยิ้มหนูแย้ม
หวีละ10 บาทจ้า
นี่ไง
ไหนอะพ่อหนู
นี่ไงข้างๆเนี่ย
ไหนอะ ทำไมเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มเลยอะพ่อ พ่อ
ฮะ
ทำไมหนูยิ้มหนูแย้ม
เหมือนอินดี้เลยเนี่ยอินดี้กับอาแต
คนไหนหนูยิ้มหนูแย้ม
ไม่รู้ดินะอินดี้กับอาแตเห็นไหม
ตัวใหญ่พ่อค่ะตัวใหญ่อย่าหนูยิ้มหนูแย้มพ่อดู หนูยิ้มหนูแย้ม
นี่ไง อินดี้
กับ
ฮะ
อันนี้เหลือแต่หนูยิ้มใช่ไหม
เฮ้ยมันแขนขาด เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยมันแขนขาด
คนพิการ
แซ่บบ่
ทำไมมีมันปอกเปลือกได้ไงอ่ะ
สินั่งกินอยู่นี่จนอิ่มเลย
พ่อครับพ่อครับมันเหมือนมันเหลือแต่หนูยิ้มใช่ไหม พ่อพ่อเอาไหนหนูแย้ม
ต้นหอมมานั่งกับแม่ ที่นี่ที่ไหนนะพ่อเขาสามมุกเหรอ
เขาสามมุกจ้า
เขาสามมุก
แม่
เฮ้ยเอาให้มันดิดก
มีลิงเยอะ
เอา
อ้าวตัวเดิมหรือเปล่า
ไอ้ด้วนเนี่ยไอ้ด้วนเนี่ยมันยังไม่ไปเลย ไอ้ด้วนเนี่ยมันยังไม่ไปเลยเอาลองแย่
อ่ะ
ไข่เอาดิ ลองแย่ไข่เอาดิดก มึงไข่หำ
แม่ค่ะ
ว้ายไข่หำมันเหรอ
บอกว่านั่งกินให้อิ่มนะ
แม่ค่ะแม่ค่ะทำไมมีมันปอกเปลือกได้
เฮ้ยมันเก่งกว่าต้นหอมอีก
อย่า อย่านะพ่อมันจะกัด
เดี๋ยวมันติดกระจกอยู่ โอ้ยรถกูแล้วเนาะหาม
<laughs> มีอีกไหม
นี่ไงมันมาแล้ว นั่นมันมาแล้ว
มาแล้ว ให้มันปอกเอง หอมอย่าไปแกล้งมันเดี๋ยวมันโกรธ
เฮ้ยเฮ้ย เอาให้มันแล้วดิ
ไม่ค่ะ
เอาให้มันดิ
หมดยัง
ไม่ค่ะเหลือแต่นี้ พ่อครับวันนี้ดูดี
เพราะยังไงเราสิได้อาหารบ่เอา เรื่องว่าสุดเกลือเบิดแล้วเพราะยังนี่ย้ายเนี่ยเราได้ดีก็มัว นี่ไว้นี่ ขายกล้วยนี่ เท่าเดี๋ยวเอาลงเลย
บอกแมนหมายถึงขายปลาหมึกย่างไอ้ปลาหมึกกัน
บ่
มันพ่อคะอันนี้มันเหลือตูดท้ายมันยังไม่หมด
เออเดี๋ยวข้างหน้า
อะไรอะไรมันกระจกกระจกก่อน
โอ้ลุงแอดลุงแอดลุงแอดนั่นน่ะ
ให้มันรู้ก่อนว่าเรามีอาหาร
เอ้า
ไม่เอา
อุ้ย
น่ะมันมาแล้วมาแล้ว นั่น ลุงแอดลุงแอดเหรอใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
ลุงแอดทำไมเหรอ
พี่กัดล่ะพี่กัดล่ะ พ่อครับพี่กัดไปไหน
หอมอาหารให้
เดี๋ยว พ่อครับอันนี้พี่กัด
เอาให้ตัวเล็กๆเนี่ย
พ่อครับมันอันนี้ใช่พี่กัดเปล่า พี่กัด
อาหารเม็ดหมดไร
อืม
เออเนี่ยอยากได้กินบ่อึดหรอบ่ อึดเนี่ยแต่มันสุกหอด
เรียกมันมาเอากล้วย มาเอากล้วยเร็วบอก
มากล้วยเร็ว
ดังๆยังไงมีลูกอยู่ในท้อง
ไม่ค่ะเดี๋ยวรอก่อนใช่ไหมครับ
เต้นไหนมันดูดิต้นหอม
เสียบบ่ถามมัน
ไม่ค่ะทำไมมันกินเป็นทั้งเปลือกไม่ค่ะทำไมเหลือแต่ลูกมันดูดนม
มันกินแต่เม็ดมั้งน่ะ
พูดอะกล้วยบอกร้ายนึงเลือกกิน
จะเป็นคือคนคักพวกเนี้ยรู้จักว่าหน่วยใดเน่าบ่เน่า
<laughs>
ไม่ค่ะไม่ค่ะอะไรอย่าแม่กี่แดงแดง
อาถามมันสิเอาไหม เอาไหม งอคง
ไม่เอา พูดอะกินทุ่มกินเค็ม
เอาไหม
อ่า
พูดอะ
ไม่ครับลูก
กินแต่ไหนวะ
ไม่ครับลูก
อืม
โอ้พูดเห็นแล้วเอาบักม่วงมาแจกพูดอะมันเน่า ขายบ่ทันพูดอะ
เอามีปัญญาอุ้มเอาเนี่ยแม่หมาเอ้ยแม่เอ้ยตอนนั้น
โอ้ยาย หนัก โอ้ยหนีแล้วเนี่ย
อยากกินก็มีปัญญากินเห็นว่าล่ะนักหลาย ปาด ตัวใหญ่มาก
อุ้ย หนูดูดิ เอา
มาไหมไม่มีตัวไหนมาเลยใช่ไหม
ไม่มีมันอิ่มแล้วมั้ง
อืมอาหารมันเยอะ ไหนลองเอากล้วยให้มันซิมันจะกินไหม เอากล้วยไหมคุณเอาบักฮุงแลนนี้เหรอ ยันเขาแย่ง